เพลี้ยหอย เป็นแมลงศัตรูทุเรียนอีกชนิดหนึ่ง ที่สามารถเข้าทำลายทั้งกิ่ง ใบ และผลทุเรียน โดยการดูดกินน้ำเลี้ยง ทำให้ใบทุเรียนมีรูปร่างผิดปกติ ใบสีเหลืองซีด แห้ง กิ่งและผลบิดเบี้ยว มีรูปร่างผิดปกติ และกิ่งทุเรียนแห้งตายได้ เพลี้ยหอยเป็นแมลงขนาดเล็ก ที่สามารถหลบซ่อนตามซอกของหนามทุเรียนได้ เพลี้ยหอยนั้นมีหลายชนิด เช่น เพลี้ยหอยเกล็ดทุเรียน เพลี้ยหอยทุเรียนรัสเซล เพลี้ยหอยเปลือกไม้ การป้องกันกำจัดเพลี้ยหอยสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่การวางแผนปลูกทุเรียน ไปจนถึงทุเรียนที่เริ่มให้ผลผลิต โดยมีวิธีการดังนี้ ขั้นตอนการเลือกใช้ต้นพันธุ์ กิ่งพันธุ์ ให้คัดเลือกกิ่งพันธุ์ที่ปราศจากเพลี้ยหอย โดยให้ดูตามซอกใบ หนาม กิ่ง ตา กลีบเลี้ยง และยอดอ่อน ซึ่งมักเป็นแหล่งหลบซ่อนของเพลี้ยหอย ใช้ศัตรูธรรมชาติของเพลี้ยหอย ช่วยควบคุมเพลี้ยหอย เช่น ด้วงเต่าลาย แมลงปีกใสสีเขียว มวน ตัวห้ำ แมงมุม และแตนเบียนชนิดต่างๆ หมั่นสำรวจแปลงปลูกทุเรียน ถ้าหากเริ่มพบการระบาดของเพลี้ยหอย ให้เด็ดใบ หรือตัดแต่งกิ่ง และยอดที่พบเพลี้ยหอย แล้วนำไปเผาทำลายทิ้ง รวมถึงกำจัดวัชพืชและพืชอื่นๆ ที่เป็นแหล่งอาศัยของเพลี้ยหอย ในกรณีที่ตรวจพบการระบาดในระยะเริ่มต้น เราสามารถใช้ปิโตรเลียมออยล์อัตรา ห้าร้อยถึงหนึ่งร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร พ่นกำจัดเพลี้ยหอยได้อย่างปลอดภัย ส่วนถ้าหากเพลี้ยหอยระบาดรุนแรง เราอาจจำเป็นต้องใช้สารกำจัดแมลง โดยควรมีการสลับกลุ่มสารเพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยาของเพลี้ยหอย เช่น อิมิดาโคลพริด อัตรา ห้าสิบ กรัม หรือ ไดโนทีฟูแรน อัตรา สองร้อย กรัม หรือบูโพทีโฟแรน อัตรา สองร้อย ซีซี ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตร สำหรับเพลี้ยหอยในระยะตัวอ่อนนั้น เราสามารถใช้ พิริมิฟอส เมทิน อัตรา สามร้อยถึงสี่ร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ใช้ร่วมกับปิโตรเลียมออยล์ อัตรา สองร้อย ซีซี สำหรับหน้าตาลักษณะของเพลี้ยหอยนั้น ถ้าหากเป็นเพลี้ยหอยเกล็ดทุเรียน จะเป็นเพลี้ยเกล็ดสีขาวขนาดเล็ก เพศผู้อยู่ในเกราะสีขาว รูปร่างยาวรี ส่วนเพศเมียมีรูปร่างค่อนข้างกลมแบน ถ้าเป็นเพลี้ยหอยทุเรียนรัสเซล ก็จะเป็นเพลี้ยหอยขนาดเล็ก เพศเมียมีสีขาว รูปร่างกลมนูน ไม่มีปีก ส่วนเพศผู้จะมีปีกหนึ่งคู่ เพลี้ยหอยทุเรียนรัสเซล มักมีศัตรูทางธรรมชาติอยู่แล้ว เช่น ด้วงเต่า ตัวห้ำ คอยควบคุมอยู่ จึงทำให้การแพร่ระบาดของเพลี้ยหอยทุเรียนรัสเซล มักจะอยู่ในวงจำกัด ถ้าเป็นเพลี้ยหอยเปลือกไม้นั้น เราจะพบว่า เพศเมียจะมีสีเหลืองอ่อน มีเกราะอ่อน รูปแบบทรงกระบอก และมักอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม มองเห็นเป็นไข่เส้นยาวๆ ปกคลุมอยู่อย่างหนาแน่น ทำให้บางครั้งดูคล้ายกับเพลี้ยแป้ง ส่วนเพศผู้จะมีลำต้นสีส้มอมเหลือง และมีปีกใสหนึ่งคู่ มักเกาะอยู่ตามเปลือกลำต้นและกิ่งของทุเรียน